สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ออเดอร์ เอ่อ น่าจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เป็นกระเป๋าตัง หนังแท้ ออเดอร์ทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการจีบมุมนะครับ นี่ฮะ เอ่อ ช่างจีบมุมก็ประสบการณ์ กับการจีบมุมก็ไม่ต่ำกว่า สิบ ปีนะครับ เขาจีบมุมอย่างเดียว <laughs> เนี่ยพอจีบมุมเสร็จเราก็จะไปเย็บ รอบใบนะครับ เดี๋ยวไปดูการเย็บนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูการเย็บนะครับผม เย็บก็ผมก็ใช้ อ่า จักร พื้นธรรมดานะครับ เป็นจักรเข็มเดี่ยวนะครับผม เนี่ยครับ ขั้นตอนการเย็บก็คือเป็นงานที่ละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า การเย็บรอบใบนี่ก็เปรียบเสมือนหน้าตาของกระเป๋านะครับ ฝีเข็มแล้วก็การเย็บก็ต้องให้สวยงามเรียบร้อยนะครับ พอเย็บเสร็จเราก็จะไปทำการ อ่า จี้ด้ายที่เราเย็บออกให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็จะใช้ อ่า จี้ด้ายออกให้หมดนะครับ ด้วยการใช้หัวแรงนะครับ อ่า พอจี้ด้ายเสร็จนะครับ เราก็จะไปหา อ่า พนักงาน ชินขอบนะครับ นี่ฮะ เวลาเรา จี้เสร็จนี่มันจะงานยังไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำการชินขอบอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่คือกำลังชินขอบอยู่นะครับ มีดต้องคมมากนะครับ ไม่งั้นชินขอบก็จะไม่สวยนะครับ ชินขอบเสร็จแล้วก็จะเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วทีนี้มันก็จะมีพวกคราบกาวต่างๆนะครับ เราก็จะไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูการตรวจกาวนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะใช้เศษกาวนะครับ มาถูๆขัดๆ อ่า ที่มีคราบกาวออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะตรวจกาวให้ดูนะครับนะฮะ มันก็จะมีคราบกาวนิดๆหน่อยๆนะครับ จากการทากาว เพราะว่ากระเป๋าหนังเนี่ยมันต้องใช้กาวนะครับ ทาไม่งั้นมันก็จะไม่ติดนะครับ พอตรวจกาวเสร็จก็จะเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะใช้ไขปลาวาฬนะครับ ถูให้หนังเกิดความเงาขึ้นมา แล้วก็เกิดความสวยงามนะครับ นี่ฮะ ขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับผม กระเป๋าตังหนังแท้ราคาส่งนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับผม ยังไงก็ฝากพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ ท่านไหนที่สนใจกระเป๋าตังหนังแท้ราคาส่ง ที่จะนำไปต่อยอดไปขายก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สาม ห้า สอง หก เจ็ด นะครับผม แอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้นะครับ เข้ามาสอบถามพูดคุยราคาส่งกันได้นะครับ เป็นออเดอร์ ร้อยใบนะครับผมก่อนที่เราจะหยุดปีใหม่ เปิดอีกทีก็วันที่สามนะครับผม สาม มกราคมปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับการติดตามรับชมแล้วก็กดติดตามช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ